ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ X-Force สกูตเตอร์หรือ automatic ในแบบ Blue Core Technology เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี พื้นฐานเดียวกันกับรุ่น เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า ซึ่งได้เปิดตัวไปเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศญี่ปุ่น กำหนดวางขายก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่จะมาถึง โดยเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน เยน คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนสองพันหกร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อย เยนต่อ ยี่สิบห้าจุดเก้าสอง บาทครับ ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาในช่วงไม่กี่วันนี้ครับว่า เจ้า X-Force จะมีโอกาสนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ มันจะเป็นคู่แข่งของเจ้า ADV หนึ่งหกศูนย์ ใช่หรือเปล่า ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า Yamaha ได้มีการนำเจ้า X-Force เข้าสู่ตลาดญี่ปุ่น โดยเป็นการนำเข้าจากประเทศไต้หวัน โดยที่ไต้หวันนั้นมันใช้ชื่อรุ่นว่า Force สองจุดศูนย์ เปิดตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเมื่อปลายปีที่แล้ว นับถึงวันนี้เป็นเวลา แปด เดือน โดยเปิดราคาที่ไต้หวัน เก้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์ไต้หวันต่อ หนึ่งจุดหนึ่งแปดหก บาทครับ มันไม่ได้ถูกออกแบบหรือพัฒนาขึ้นที่ญี่ปุ่นครับ เป็นผลงานของ Yamaha ไต้หวัน เพียงแต่ว่าญี่ปุ่นนั้นเห็นว่าเป็นโมเดลใหม่ก็เลยนำเข้าสู่ตลาดญี่ปุ่น เพื่อทดลองตลาดว่ามันจะสามารถทำตลาดได้หรือไม่ โดย Yamaha ไต้หวันนั้นวางคอนเซปต์ในการพัฒนาก็คือ Master of Street Scooter แปลความหมายตรงตัวก็คือเจ้าแห่งสตรีทสปอร์ตหรือเจ้าแห่งรถถนนนั่นเองครับ มันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อวิ่งบนถนนหลวง วางตำแหน่งท่วงท่าให้ขับขี่สนุกสนาน สะดวกสบายในการเดินทาง ทั้งการขี่ไปทำงาน ขี่เที่ยว หรือขี่ไปโรงเรียน แฮนเดิลบาร์ทรงกว้าง วางตำแหน่งแขนแบบสบายๆ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Blue Core Technology พื้นฐานเดียวกันกับ เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า ในแบบสูบเดียว Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมด้วยวาล์วแปรผัน วี วี เอ ปริมาตรจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ให้พลังสูงสุด สิบห้า แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที เท่ากันกับ เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า ครับ แรงบิดสูงสุด สิบสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที เท่ากันกับ เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า เช่นกันครับ มันมีระบบ Traction Control ปิดเปิดได้ พร้อม Y-Connect เช่นเดียวกับ เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า เช่นกัน สรุปก็คือเครื่องยนต์เนี่ยนะครับชุดเดียวกันถูกนำมาติดตั้งในโครงสร้างใหม่ ดีไซน์รูปแบบใหม่ โดยที่ไต้หวันนั้นราคาของมันถูกวางตำแหน่งไว้เป็นรอง เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า ซึ่งตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับ เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ส่วนเจ้า Force สองจุดศูนย์ หรือ X-Force ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท เปรียบไปแล้วมันก็เหมือนกับ Aerox ในเมืองไทย หรือเป็นคู่แข่งของ Honda Click ในเมืองไทยนั่นเอง เพียงแต่ว่าที่ไต้หวันนั้นให้ความนิยมมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ในแบบพื้นเรียบ ดังนั้นดีไซน์ของเจ้า Force สองจุดศูนย์ หรือ X-Force จะมีพื้นในการวางพักเท้าแบบเรียบ แตกต่างจาก Aerox หนึ่งห้าห้า ในเมืองไทยที่มีคอนโซลกลางขวางกั้น ดูจากคอนเซปต์ดีไซน์ Master of Street Scooter และการวางตำแหน่งของราคา ตำแหน่งตัวสินค้า เป็นรอง เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า ดังนั้นมันจึงไม่ใช่คู่แข่งของ Honda เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ แต่อย่างใด เป็นรถคนละแนวคนละประเภทกันนะครับ ส่วนตัวคู่แข่งของ เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ ในอนาคตจะมีหรือไม่ ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไป ส่วนเรื่องของการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยนั้น ดูแล้วคงเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าราคาของมันนั้นจะมาชนกับ Aerox หนึ่งห้าห้า เปรียบเทียบกันระหว่างเจ้า X-Force คันนี้กับ Aerox หนึ่งห้าห้า ในเมืองไทย คุณผู้ชมจะเลือกคันไหนครับในราคาเท่ากัน สังเกตดูจะเห็นนะครับว่าเจ้า X-Force หรือว่า Force สองจุดศูนย์ คันนี้ยังใช้ไฟหน้าแบบฮาโลเจนอยู่เลย ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ มีเพียงไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี และกุญแจก็เป็นแบบ shutter key ไม่ใช่ smart key ครับ เรียกได้ว่าสเปคของมันนั้นยังต่ำชั้นกว่าสเปคของ Aerox อยู่หนึ่งขั้น สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเจ้า X-Force คันนี้ โอกาสเข้าสู่ตลาดเมืองไทยแทบจะไม่มีเลยครับ